กาลครั้งหนึ่งณป่าใหญ่แห่งหนึ่งมีกระต่ายตัวหนึ่งมั่นใจในความเร็วของฝีเท้าตัวเองมากและมักพูดโมโอ้อวดว่าไม่มีใครเทียบเทียมได้ จนวันหนึ่งเจ้ากระต่ายได้พบกับเต่าที่กำลังเดินต้วมเตี้ยมผ่านมาเมื่อเห็นดังนั้นเจ้ากระต่ายก็หัวเราะเยาะและพูดล้อเลียนว่านี่เจ้าเต่ามัวแต่เดินอืดอาดอย่างนี้ แล้วเมื่อไรจะถึงบ้านกันล่ะเนี่ยต่อให้เจ้าเดินนำหน้าไปก่อนครึ่งวันข้ายังตามเจ้าทันเลยเจ้าเต่าได้ยินดังนั้นก็เกิดอาการไม่พอใจเลยพูดตอบกลับไปว่า ถึงข้าจะเดินช้าแต่ข้าก็กลับถึงบ้านทุกวันถ้าอย่างนั้นเรามาลองวิ่งแข่งกันไหมล่ะแล้วข้าจะเอาชนะเจ้าให้ดู กระต่ายเห็นว่าเจ้าเต่าท้าแข่งอย่างนั้นก็ตอบตกลงพร้อมกับพูดไปอย่างขำๆว่าฮ่าฮ่าฮ่าโถเจ้าเต่าเชื่องช้าอย่างเจ้าน่ะเหรอ จะมาชนะกระต่ายที่รวดเร็วอย่างข้าได้ไม่มีทางหรอก เมื่อถึงวันแข่งขันเจ้ากระต่ายได้วิ่งออกจากจุดเริ่มต้นไปด้วยความเร็วเต็มฝีเท้าแซงหน้าเจ้าเต่าไปไกล และเมื่อหันหลังกลับไปดูก็ไม่เห็นแม้แต่เงาของเจ้าเต่าเลยคิดว่าคงอีกนานกว่าเจ้าเต่าจะเดินมาถึงจึงนึกในใจว่างั้นข้าขอนอนเอาแรงสักหน่อยดีกว่า ยังไงก็ชนะอยู่แล้วแล้วไม่นานเจ้ากระต่ายก็เผลอหลับไป ส่วนเจ้าเต่าก็ยังคงเดินต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมอย่างไม่เหน็ดเหนื่อยย่อท้อเดินมาเรื่อยๆจนเกือบจะถึงเส้นชัยด้านกระต่ายที่นอนอยู่แถวนั้นก็สะดุ้งตื่นขึ้นเห็นรอยเท้าเต่าที่พื้นก็รีบวิ่งตามไปแต่ก็ไม่ทันเสียแล้ว เพราะเมื่อเจ้ากระต่ายวิ่งมาถึงเส้นชัยก็พบว่าเจ้าเต่าที่ตัวเองเคยสบประมาทไว้นั้นได้เดินเข้าเส้นชัย เป็นผู้ชนะในการแข่งขันครั้งนี้เหตุการณ์นี้ทำให้เจ้ากระต่ายรู้สึกเสียใจมากที่ต้องมาพ่ายแพ้ให้กับเจ้าเต่า เพียงเพราะความประมาทของตัวเองนั่นเองนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าหากเราใช้ชีวิตอย่างประมาทก็อาจเป็นหนทางที่นำมาสู่ความพ่ายแพ้ได้ ดังเช่นเจ้ากระต่ายตัวนี้ที่ประมาทเลินเล่อคิดว่าตัวเองวิ่งได้เร็วกว่าจึงชะล่าใจไม่คิดที่จะพยายามหรือวิ่งแข่งให้สำเร็จ จนสุดท้ายก็โดนเจ้าเต่าวิ่งแซงเข้าเส้นชัยไปในที่สุด เช่นเดียวกันกับการเรียนหากเด็กๆหลงคิดว่าตัวเองเก่งแล้วจึงไม่ขยันตั้งใจอ่านหนังสือ เพื่อนที่เขามีความขยันและมีความพยายามมากกว่าก็อาจมีผลการเรียนที่ดีกว่าเราได้ส่วนกรณีของเจ้าเต่านั้น ต้องใช้ความเพียรพยายามอย่างมากจึงจะประสบความสำเร็จ ถึงแม้ว่าเขาจะเดินช้าแต่ก็ไม่ท้อถอยและยังคงก้าวเดินต่อไป แม้ต้องเหน็ดเหนื่อยหรือใช้เวลานานแค่ไหน แต่สุดท้ายเขาก็สามารถเดินเข้าเส้นชัยได้สำเร็จ ซึ่งหากเด็กๆอยากประสบความสำเร็จในชีวิตก็ควรขยันหมั่นเพียร ตั้งใจเรียนมีความอดทนและไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค ดังข้อคิดที่ว่าความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นค่ะ